เขาเป็นคู่มั่นคู่หมายกันมาตั้งแต่เล็กๆนะหลานย่า
ก็เป็นแค่เพียงผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเห็นดีเห็นงามด้วยเท่านั้นแหละเสด็จย่า
ก็ต้องเลือกพระธิดาองค์อื่นๆตามประเพณีอยู่แล้วพระโอรสของย่า
กระหม่อม ขอให้พ้นงานพิธีสมรสของพระธิดาอีกพอไปก่อนแล้วเจ้าค่ะเสด็จย่า
เข้าบรรทมได้แล้วพรุ่งนี้ต้องออกไปล่าสัตว์ไม่ใช่หรือหลานย่า
กระหม่อมทราบแล้วพระเจ้าค่ะเสด็จย่า
ย่ากลับก่อนนะ
พระราชโอรสยังไม่ทรงพระบรรทมอีกหรือเพคะ
ข้าไม่ได้ง่วง โปรดเอามือออกจากร่างกายข้าด้วย
แต่ดูสีหน้าแววตาของพระราชโอรสแล้ว ทรงไม่สบายพระทัยเลยนะเพคะ หรือว่า จะให้หม่อมฉัน เออ
ข้าไม่ได้มีอารมณ์กับเจ้าตอนนี้ กลับไปที่ห้องเจ้าซะ
หม่อมฉันไม่กลับ จนกว่า เออ